ช่วงต่อไปนะครับเราจะไม่ได้ ศึกษาอะไร มากนะครับ เพราะเราจะเริ่ม พระธรรมใหม่นะครับ เราจบกาลาเทียแล้วนะครับต่อไปเราจะศึกษาในเอเฟซัสนะครับ แต่เรายังไม่ได้เข้าสู่เนื้อหา ในวันนี้นะครับจะแค่แนะนำ เท่านั้นนะครับ วันนี้เราจะดูแนะนำพระธรรมเอเฟซัส เป็นแค่แนะนำเท่านั้นนะครับ ซึ่งพระธรรมเอเฟซัสก็เป็นพระธรรมที่น่าสนใจเล่มหนึ่งนะครับที่คริสเตียนเราไม่ควรละเลย มันเป็นพระธรรมที่ช่วยให้เราเติบโตและสนิทกับพระเจ้าได้ดีอีกเล่มหนึ่งนะครับ และอย่างที่บอกนะครับเราไม่ได้ศึกษาในเนื้อหาที่ในพระธรรมเอเฟซัสในวันนี้นะครับแต่เราจะมา แนะนำ คำแนะนำต่างๆนะครับในพระธรรมเอเฟซัสกันก่อนนะครับ ซึ่งเราจะดูว่ามีผู้เขียน ผู้รับ จุดประสงค์ต่างๆเป้าหมายต่างๆนะครับว่ามีอะไรมีประโยชน์อะไรบ้างนะครับสำหรับเราเพื่อเราจะได้เห็นมุมมองกว้างๆเห็นภาพรวมนะครับ ของเรื่องราวนะครับเราจะเห็นกรอบเห็นโครงร่างของจดหมายฉบับนี้ก่อนนะครับเพื่อเราสามารถเข้าใจได้ต่อไปเมื่อเราศึกษาเนื้อหาเราจะรู้ว่าอ๋อมันอยู่ในกรอบนี้มันอยู่ในบริบทนี้มันอยู่ในสถานการณ์แบบนี้นะครับ เราจะสามารถเข้าใจพระวจนะของพระเจ้ามากยิ่งขึ้นหลายครั้งเรางงว่าทำไมเขาทำแบบนี้ทำไมเขาพูดแบบนี้ ทำไมเขาถึงมีพฤติกรรมอะไรแบบนี้นะครับ เพราะมันอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นนั่นเองนะครับ โอเคพี่น้องเราเริ่มต้นด้วยคำอธิษฐานกันก่อนนะครับขอทุกคนร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าพระองค์ครับขอเช้าวันนี้พระองค์แนะนำเราด้วยพระวจนะคำของพระองค์ ให้ถ้อยคำของพระองค์ นำเสนอมุมมองที่พระองค์อยากให้เรา ใช้ชีวิตตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอเช้าวันนี้ประทานสติปัญญาที่จะให้เราเข้าใจเรื่องราว ในคำแนะนำเหล่านี้ตามพระวจนะคำของพระองค์เราอธิษฐาน ในพระนามของพระเยซูคริสต์ เอเมน พี่น้องเริ่มต้นนะครับเราจะมาดูผู้เขียน ซึ่งอาจารย์เปาโลบันทึกไว้ว่าเขาเอง เป็นผู้เขียน จดหมายฉบับนี้นะครับเขาพูดประมาณสองครั้งนะครับเราจะดูในเอเฟซัสบทที่หนึ่งข้อที่หนึ่งนะครับ ขอก้านอ่านให้เราฟัง
เอเฟซัสบทที่หนึ่งข้อที่หนึ่งนะครับ เปาโลผู้เป็นอัครทูตของพระเยซูคริสต์ตามพระทัยของพระเจ้า เรียนบรรดาธรรมิกชนที่ซื่อสัตย์ในพระเยซูคริสต์ซึ่งอยู่ที่เมืองเอเฟซัส
และเราจะดูอีกในบทที่สามนะครับข้อที่หนึ่ง
เอเฟซัสบทที่สามข้อที่หนึ่งนะครับ เพราะเหตุนี้ข้าพเจ้าเปาโลผู้เป็นนักโทษเนื่องจากการประกาศพระเยซูคริสต์เพราะเห็นแก่ท่านทั้งหลายซึ่งเป็นคนต่างชาติ
พี่น้องเห็นไหมครับเราเห็นอาจารย์เปาโลอ้างว่าตัวเองเป็นผู้เขียนนะครับอ้างชื่อตัวเองนะครับ แต่ถึงแม้ว่าคริสเตียนทุกคน ได้เชื่อในการเป็นผู้เขียนของอาจารย์เปาโลเกี่ยวกับพระธรรมเอเฟซัสนะครับ แต่ประมาณศตวรรษที่สิบเก้าเมื่อมีการวิจารณ์ต่อพระคัมภีร์ในเชิงทำลาย มีการถกเถียงกันมากว่า อาจารย์เปาโลเป็นผู้เขียนจริงหรือเปล่า ซึ่งพวกที่วิจารณ์เหล่านั้นได้สร้างกรณีต่างๆในการต่อต้านการเป็นผู้เขียนของอาจารย์เปาโล โดยเริ่มวิจารณ์และต่อต้านจากลักษณะต่างๆทางภาษา ทางรูปแบบทางคำศัพท์ ทั้งลีลาการเขียนและหลักข้อเชื่อในเล่มนี้ พวกเขาถือว่ามันต่างจากพระธรรมเล่มอื่นที่อาจารย์เปาโลเคยเขียน เขาได้ทำการเปรียบเทียบ วรรณกรรมในการเขียนนี้กับพระธรรมโคโลสีเป็นหลัก พี่น้องแต่ถึงแม้พระธรรมเล่มนี้จะคล้ายกับพระธรรมโคโลสี แต่ผู้วิจารณ์หลายคนก็อ้างว่าพระธรรมเอเฟซัสไม่มีลักษณะพระธรรมที่อาจารย์เปาโลเขียน ดังนั้นเขาสรุปเอาเอง ว่าพระธรรมเอเฟซัสนั้นถูกเขียนโดยใครก็ไม่รู้ ผู้เขียนนิรนามแต่อ้างชื่ออาจารย์เปาโล พี่น้องครับแต่ถึงกระนั้นการคัดค้านเหล่านี้ก็ถูกพิจารณาแล้วว่า น้ำหนักของหลักฐานที่จะล้มล้างการเป็นผู้เขียนของอาจารย์เปาโลไม่เพียงพอ เพราะอย่างไรก็ตามนะครับคริสเตียนในสมัยแรกไม่มีความคิดแบบคนที่วิจารณ์เหล่านั้นเลย นอกจากนี้นะครับนักวิชาการทางพันธสัญญาใหม่ส่วนใหญ่ทุกคนถือว่าอาจารย์เปาโลเขียนเอเฟซัส นอกจากนี้หลายคนยังมองว่าพระธรรมเล่มนี้เป็นงานเขียนชิ้นเอกของอาจารย์เปาโลด้วยซ้ำซึ่งเป็นเรื่องน่าแปลกใจนะครับที่นักวิจารณ์เหล่านั้นมาต่อต้านว่าอาจารย์เปาโลเป็นคนเขียน เพราะคริสตจักรยุคแรกยอมรับว่าพระธรรมเอเฟซัสเป็นจดหมายฝากของอาจารย์เปาโล และไม่มีเหตุผลที่มีน้ำหนักที่จะคัดค้านว่าอาจารย์เปาโลไม่ได้เขียนเลย พี่น้องครับเราจึงสรุปได้ว่าอาจารย์เปาโลคือผู้เขียนพระธรรมเอเฟซัส จากนั้นแล้วผู้รับ ผู้รับจดหมายเป็นใคร นักวิชาการบางคนมองว่า พระธรรมเอเฟซัสเป็นจดหมายเวียน ถึงคริสตจักรหลายแห่งซึ่งอยู่ในแคว้นเอเชียน้อยนะครับ ซึ่ง เขาสังเกตจากหลักฐานสองประการก็คือ ประการแรกก็คือคำว่าเอเฟซัสในบทที่หนึ่งข้อที่หนึ่ง ไม่เคยปรากฏในต้นฉบับเก่าแก่ ของอเล็กซานเดรีย ในฉบับภาษากรีกสามฉบับ นี่คือเหตุผลแรกที่เขาถือว่าเป็นจดหมายเวียน และ ประการที่สอง เป็นเรื่องที่น่าแปลกสำหรับอาจารย์เปาโลที่เขาไม่เอ่ยชื่อบุคคล ในคริสตจักร เอเฟซัสเลย ซึ่งอาจารย์เปาโลรู้จักเอเฟซัสและคริสตจักรนั้นดีมาก เพราะเขาเคยรับใช้ในเอเชียน้อยซึ่งเป็นจังหวัดหนึ่งของโรม เอเฟซัสเป็นเมืองหลวงเนาะ พร้อมกับเอเฟซัสนั้นเป็นศูนย์กลาง การทำงานของอาจารย์เปาโลถึงสามปีด้วยกันเขาเคยอยู่ที่นั่นและร่วมงานที่นั่นสามปี แต่ไม่ได้เขียนว่าชื่อคนเฉพาะ ในเอเฟซัสเลย นะครับแต่อย่างไรก็ตามเราควรยอมรับคำว่าเอเฟซัส จริงๆมันอยู่ในฉบับดั้งเดิม มันไม่ได้อยู่ในสามเล่มนั้น เพราะถึงแม้ฉบับของอเล็กซานเดรียในภาษากรีกสามฉบับนั้นจะไม่มีคำนี้แต่คำว่าเอเฟซัสปรากฏในฉบับภาษากรีกอื่นๆทั่วไป นอกจากนั้นนะครับ ไม่มีต้นฉบับใดของพระธรรมเอเฟซัสนะครับกล่าวถึงเมืองอื่นๆไม่มีต้นฉบับใดที่มีช่องว่างหลังจากคำว่าใน เพื่อเพิ่มเติมชื่อเมืองในต้นฉบับทุกฉบับมีคำว่าถึงชาวเอเฟซัส ซึ่งอาจารย์เปาโลมักจะเขียนชื่อคริสตจักรที่เขาเขียนถึงในจดหมายทุกฉบับ แต่สาเหตุที่อาจารย์เปาโลไม่ได้กล่าวชื่อบุคคลในเอเฟซัส คงเป็นเพราะอาจารย์เปาโลไม่ต้องการกล่าวถึงแค่คนไม่กี่คนในขณะที่เขารู้จักหลายคน ถ้าเขาเขียนชื่อคนเฉพาะคนนั้นคนนี้มันไม่มีค่อยมีประโยชน์เพราะเขารู้จักทุกคน แต่เขียนทุกคนก็เกินไปเนาะ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่เขาไม่เขียนเฉพาะชื่อใครบางคน ด้วยเหตุนี้นะครับพระธรรมเอเฟซัสจึงถูกมองว่าเป็นจดหมายเวียน ที่อาจารย์เปาโลส่งจดหมายฝากฉบับนี้ไปยังคริสตจักรในเมืองเอเฟซัสเป็นคริสตจักรแรก เพราะอาจารย์เปาโลอาศัยอยู่ที่นั่นนาน และเป็นเมืองหลวงของแคว้นเอเชียด้วย จากนั้นคริสเตียนที่นั่นอาจจะส่งไปท่ามกลางคริสตจักรอื่นๆที่อยู่ในบริเวณนั้นก็ได้ นั่นจึงทำให้เราสามารถเข้าใจว่าทำไมอาจารย์เปาโลไม่บันทึกชื่อเฉพาะบุคคลเนื่องจากมันส่งจดหมายนี้ให้คริสตจักรอื่นๆอ่านด้วย หลังจากที่คริสตจักรเอเฟซัสอ่านแล้วก็คงส่งไปที่ลาวดิเซียและส่งไปที่โคโลสี เพราะอาจารย์เปาโลบอกให้ชาวโคโลสีอ่านจดหมายของลาวดิเซีย จดหมายของลาวดิเซียน่าจะหมายถึงเอเฟซัสนี่แหละจดหมายเอเฟซัสที่เอเฟซัสให้ลาวดิเซีย และพออาจารย์เปาโลเขียนไปให้เขียนจดหมายของโคโลสีต่างหากไปให้ก็บอกว่าเอาจดหมายโคโลสีเนี่ยให้ชาวลาวดิเซียอ่านด้วยนะและเอาเอาจดหมายที่ลาวดิเซียน่ะ เอามาอ่านด้วย ก็คือจดหมายเอเฟซัสที่เวียนไปนั่นแหละ และ คนที่เอาจดหมายฉบับนี้ไปส่งให้คริสตจักรเอเฟซัสน่าจะเป็น ที ทิคีกัสโอ้โหชื่อยากเหลือเกิน ชื่อทิคีกัสเนาะ ในเอเฟซัสบทที่หกข้อที่ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ซึ่ง ทิคีกัสเนี่ยเป็นคนส่งจดหมายให้โคโลสีด้วย คนนี้สำคัญนะชื่อคนนี้นะเพราะว่า จะอยู่ในเกมที่ค่ายหรือเปล่าไม่รู้ ถ้าผมลืมก็ไม่มีนะ พี่น้องสำหรับเอเฟซัสนั้นเป็นศูนย์กลางสำคัญของอาณาจักรโรมนะครับอาจารย์เปาโลใช้ช่วงเวลาสั้นๆอยู่ที่เอเฟซัส ระหว่างเดินทางกลับไปยังอันทิโอกในการประกาศรอบ ที่สอง และการเดินทางไปประกาศรอบที่สามเขาอาศัยอยู่ที่นั่นสามปี ซึ่งมีหลายสิ่งที่สำคัญเกิดขึ้น เช่นอาจารย์เปาโลประกอบพิธีบัพติศมาให้สาวกของยอห์นสิบสองคน และเขาได้อภิปรายในห้องประชุมของทีรานัส และมีการอัศจรรย์เกิดขึ้น มีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้น หลายอย่างนะครับมีหมอผีหลายคนรับเชื่อด้วย และมีการจลาจลเกิดขึ้นเพราะช่างเงินขาดทุน เนื่องจากคนหันไปเชื่อพระเยซูและไม่นมัสการเทพเจ้าของเขาต่อไป นี่คือเหตุการณ์หลายอย่างที่เกิดในเอเฟซัส เมื่ออาจารย์เปาโลเดินทางกลับไปยังเยรูซาเล็มจากการเดินทางไปประกาศรอบที่สาม เขากล่าวลาผู้ปกครองคริสตจักรเอเฟซัสอย่างซาบซึ้งที่ฝั่งทะเลเมืองมิเลทัส นั่นเป็นครั้งสุดท้ายที่อาจารย์เปาโลพบพวกเขา นอกเสียจากว่าอาจารย์เปาโลจะไปเยี่ยมหลังจากที่อยู่ในโรมนะครับ พี่น้องนั่นคือเหตุการณ์ต่างๆสำคัญที่เกิดขึ้นในเอเฟซัส ต่อไป สถานที่และเวลา อาจารย์เปาโลเขียนจดหมายฉบับนี้ ขณะที่เขาเป็นนักโทษ พี่น้องครับขออ่านในเอเฟซัสบทที่สามอีกครั้ง ขอพี่มนต์อ่านให้ฟังนะครับเอเฟซัสบทที่สามข้อที่หนึ่ง
เพราะเหตุนี้ข้าพเจ้าเปาโลผู้เป็นนักโทษ เนื่องจากการประกาศพระเยซูคริสต์ เพราะเห็นแก่ท่านทั้งหลายซึ่งเป็นชนต่างชาติ
และขออ่านบทที่สี่ข้อหนึ่งด้วย
เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าผู้เป็นนักโทษด้วยเหตุแก่องค์พระผู้เป็นเจ้า ขอวิงวอนพว วกท่านให้ดำเนินชีวิตสมกับการทรงเรียกที่ท่านได้รับการทรงเรียกมานั้น
และ บทที่หกข้อที่ยี่สิบขอพี่มนต์อ่านต่อนะครับ
เพราะข่าวประเสริฐนี้เองทำให้ข้าพเจ้าเป็นผู้ที่ติดโซ่ตรวน และเพื่อว่าข้าพเจ้าจะกล้าพูดตามที่ข้าพเจ้าควรจะพูดนั้น
ขอบคุณครับพี่น้องเห็นจากข้อเหล่านี้นะครับเขาพูดถึงการเป็นนักโทษเป็นนักโทษติดโซ่ตรวนเพราะเขาเขียนในขณะที่เขาเป็นนักโทษ ซึ่งมีนักวิชาการหลายคนมีความเห็นต่างกันอีก บ้างก็บอกว่าอาจารย์เปาโลน่าจะเขียนจดหมายฉบับนี้ขณะที่อยู่ในซีซาริยาหรือเปล่า ซึ่งอยู่ในปีคศ ห้าสิบเจ็ดถึงห้าสิบเก้า หรือบางคนถือว่าเขียนในโรม ซึ่งเราเห็นในกิจการบทที่ยี่สิบแปดข้อที่สามสิบ ซึ่งอยู่ในช่วงคริสตศักราชที่หกสิบถึงหกสิบสอง เขาเขียนในช่วงใดกันแน่ พี่น้องแต่เมื่อเราพิจารณาปัจจัยทุกอย่างแล้ว น่าจะเป็นไปได้ว่าอาจารย์เปาโลเขียนจดหมายฉบับนี้ขณะที่ถูกขังอยู่ที่โรม นอกจากพระธรรมเอเฟซัสแล้วนะครับอาจารย์เปาโลเขียนพระธรรมฟิลิปปี โคโลสีและฟีเลโมนขณะที่อยู่ในคุก ที่โรมด้วย พระธรรมเหล่านี้จึงมักจะถูกเรียกว่าจดหมายฝากจากคุก จดหมายฝากจากเรือนจำนั่นเอง แต่พระธรรมเอเฟซัสไม่ได้กล่าวถึงช่วงเวลาที่อาจารย์เปาโลถูกปล่อยตัว มันต่างจากพระธรรมฟิลิปปีฟิลิปปีและฟิเลโมนนะครับ เพราะอาจารย์เปาโล บอกว่าตัวเองได้ออกมาแล้วมีโอกาสได้ออกมาแล้วนะครับ นั่นอาจจะเป็นเพราะ อาจารย์เปาโลน่าจะเขียนเอเฟซัสขณะที่กำลังเริ่มต้นจำคุกใหม่ๆเลยไม่ได้มีการกล่าวอ้างถึงการออกจากคุกนะครับ นั่นก็น่าจะประมาณปีคศที่หกสิบ ซึ่งเป็นเวลาที่เขาถูกจำคุกในโรมครั้งแรก ช่วงเวลานั้นนะครับอาจารย์เปาโลถูกคุมขัง ไม่ใช่ในคุกที่เราเห็นนะครับ เหมือนในโรงพักหรือในเรือนจำที่คุณกันเขาเข้าไปแต่ถูกคุมขังในอาคารเช่า อาคารหนึ่ง อยู่ในบ้านที่ถูกกักกันและควบคุมตัวไว้ ซึ่งเขาอาศัยอยู่ในตึกนั้นเป็นที่คุมขังเขาและเขาเช่าเองด้วย แต่อยู่ภายใต้การควบคุมของทหารโรมัน ซึ่งบรรดาผู้เยี่ยมเยียนจะได้รับอนุญาตให้เข้าไปเยี่ยมได้เป็นพิเศษ และยังสามารถรับใช้พระเจ้าร่วมกันกับอาจารย์เปาโลได้โดยการปราศจากการขัดขวางด้วย ตราบใดก็ตามที่ยังอยู่ในที่ที่เขาได้รับอนุญาต ให้อยู่ เขาจะรับใช้ได้จะทำอะไรก็ได้ในเขตที่จำกัดขอบเขตไว้ เขารับใช้ได้เหมือนเดิมตามที่ทหารเฝ้าข้างหน้านั้นอนุญาตอยู่มาในบริเวณที่เขาจำกัดได้ เขาไม่ได้ถูก คุมขังในห้องขังณเวลานั้น ไม่ได้ถูกล่ามโซ่ด้วยเหมือนการถูกขังครั้งที่สองของเขา แต่พี่น้องหลังจากที่อาจารย์เปาโลออกจากคุกนะครับอาจารย์เปาโลก็เดินทาง และเริ่มเขียนพระธรรมหนึ่งทิโมธี และทีตัสต่อ จากนั้นเขาถูกจับครั้งที่สอง และนั่นแหละเขาถูกล่ามโซ่เขาถูกขังคุกจริงๆและระหว่างที่เขาถูกขังคุกจริงๆนั่นแหละ เขาจึงเริ่มเขียน สองทิโมธี และ ตาย ถูกฆ่าตาย อันนี้คือสถานที่และเวลา พี่น้องเป้าหมาย จดหมายฉบับนี้พี่น้องไม่ได้มีปัญหาใดเฉพาะเจาะจงนะครับในปัญหาในเอเฟซัส แต่เมื่อผู้อ่านพิจารณาถึงการติดต่อของอาจารย์เปาโลกับคริสเตียนชาวเอเฟซัสนะครับเราจะเริ่มเห็นเป้าหมายของจดหมายฉบับนี้ชัดเจนขึ้น ขณะที่เดินทางกลับจากการเดินทางไปประกาศรอบที่สาม อาจารย์เปาโลขอร้องให้ผู้ปกครองคริสตจักรเอเฟซัส ระมัดระวังจากครูสอนผิดภายนอกคริสตจักร เพราะเขาจะสอนให้คริสตจักรทำสิ่งที่ตรงกันข้ามกับที่อาจารย์เปาโลสอน ซึ่ง ให้เราดูจากพระธรรมวิวรณ์นะครับเราจะเห็นได้ว่า อาจารย์คริสตจักรเอเฟซัสเนี่ย สามารถป้องกันตัวจากครูสอนผิดได้สำเร็จ ตามที่อาจารย์เปาโลเตือนและอาจารย์เปาโลบอกกับคริสตจักรนั้นไว้ว่าระวังนะระวังครูสอนผิดจากภายนอกนะจะมาสอนหลอกหลอกลวงเจ้าจะมาสอนให้เจ้าดำเนินตรงกันข้ามกับ พระวจนะของพระเจ้านะ ระวังคนข้างนอก ในวิวรณ์บทที่สองข้อที่สองเราเห็นว่าคริสตจักรเอเฟซัสทำได้ เขาป้องกันตัวจากศัตรูได้สำเร็จแต่เขามีปัญหา อย่างหนึ่ง เขากลับไม่ได้ถนอมรักแรกที่มีต่อพระเยซูคริสต์ไว้ นี่คืออยู่ในวิวรณ์บทที่สองข้อที่สี่ ซึ่งในพระธรรมหนึ่งทิโมธีบทที่หนึ่งข้อที่ห้านะครับอาจารย์เปาโลเขียน จากมาซิโดเนียถึงทิโมธีที่อยู่ในเอเฟซัส บอกว่าเป้าหมายในการสอนของเขาก็คือให้มีความรักที่เกิดจากใจอันบริสุทธิ์และจากจิตสำนึกว่าตนชอบและจากความเชื่ออันจริงใจ ซึ่งนั่นคือหัวข้อเรื่องความรัก ที่จำเป็นจะต้องมี และเขาเน้นให้ทิโมธี สอนธรรมิกชนในเอเฟซัสเกี่ยวกับความรัก ซึ่งสอดคล้องกับเนื้อหาของพระธรรมเอเฟซัส เพราะอาจารย์เปาโล ใช้คำกริยาว่า รัก ในภาษากรีกก็คืออากาปาโอนี่คือกริยานะครับถึงเก้าครั้ง ใช้คำว่ารักที่เป็นกริยาถึงเก้าครั้งในพระธรรมเอเฟซัส ในขณะที่ เขาใช้คำนี้นะครับยี่สิบสามครั้งในจดหมายอื่นๆของเขา และยังไม่พออาจารย์เปาโลใช้คำนาม ว่ารักความรักเนี่ย อากาเป้เนี่ยสิบครั้งในพระธรรมเอเฟซัส โดยใช้คำว่าความรักนี้หกสิบห้าครั้งในจดหมายฝากฉบับอื่นทั้งหมด ดังนั้นในบรรดาทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดครั้ง ที่อาจารย์เปาโลใช้คำว่ารัก เขาใช้สิบเก้าครั้งในพระธรรมเอเฟซัส นั่นหมายความว่าเขาใช้คำว่ารักในจดหมายฝากสั้นๆถึงชาวเอเฟซัสมากกว่าหนึ่งในหกของการใช้ทั้งหมดของเขา จดหมายฝากเอเฟซัสนะครับเริ่มต้นด้วยความรัก และจบลงด้วยคำว่ารักด้วย แสดงว่าเขามีปัญหาเรื่องความรัก คริสเตียนในเอเฟซัสนะครับสอนกันว่าคริสเตียนยิวและต่างชาตินั้นเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในพระคริสต์ พวกเขารักซึ่งกันและกันความรักนี้มาจากพระเจ้าเท่านั้นการที่อาจารย์เปาโลสอนแบบนี้ บางทีอาจารย์เปาโลอาจจะเริ่มตระหนักว่าพวกเขาเริ่มทิ้งรักแรกของพวกเขาเสียแล้ว นั่นคือเขาละเลยความรักที่มีในพระเยซูคริสต์ ซึ่งจะทำให้เขารักกัน เขาป้องกันคนข้างนอกมาสอนผิดได้แต่เขาไม่รักกัน เขาลืมความรัก จากพระเยซูคริสต์ อาจารย์เปาโลจึงหนุนใจเขาว่ารักกัน รักพระเจ้าและรักธรรมิกชนด้วย ท่านเก่งมากที่ป้องกันครูสอนผิดแต่ท่านลืมความรักของพระเยซูคริสต์ไปแล้ว นั่นคือเป้าหมายของอาจารย์เปาโลที่เขียนให้กับเขานะครับ พี่น้องมีจุดประสงค์อื่นๆด้วย มีการอ้างอิงบ่อยๆของอาจารย์เปาโลถึงคริสตจักรในฐานะความลึกลับ ความลึกลับของของพระเจ้า ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่เป็นที่รู้จักแต่ตอนนี้ถูกเปิดเผยแล้ว นั่นก็คือคริสตจักร เมื่อก่อนไม่มีใครรู้ว่าพระเจ้าจะทำอะไร พระเจ้าไม่เคยบอกว่าจะมีคริสตจักร พระเจ้าปิดไว้ ชาวยิวเลยไม่รู้ว่าคริสตจักรเป็นส่วนหนึ่งของแผนของพระเจ้า แต่ตอนนี้อาจารย์เปาโลบอกว่าพระเจ้าเปิดเผยแล้ว ความลึกลับนั้นคือคริสตจักร นั่นก็คือจุดประสงค์หลักของอาจารย์เปาโลด้วยในการเขียน เขาจะอธิบายถึงความลึกลับของคริสตจักร และเขาจะเน้นว่าคริสตจักรนั้นคือพระกายของพระคริสต์ ผู้เชื่อชาวยิวและต่างชาติเป็นหนึ่งเดียวกันแล้ว อย่าแบ่งแยกว่าผมเป็นอิสราเอลคริสตจักรคืออะไร ไม่เกี่ยว เราแค่รักพระเจ้า อาจารย์เปาโลบอกว่าคริสตจักรเป็นความลึกลับ ท่านไม่รู้ ตอนนี้กำลังจะบอกให้ท่านรู้ว่าเนี่ยเป็นแผนการของพระเจ้า ยิวกับต่างชาติไม่ต้องเกลียดกันแล้ว เป็นหนึ่งเดียวกันได้ และอาจารย์เปาโลจะส่งเสริมให้เห็นว่าคริสตจักรเป็นสากล เป็นหนึ่งเดียวกัน ทุกคนเป็นพี่น้องกัน และอย่างที่เห็นไปแล้วว่าอาจารย์เปาโลให้ความสำคัญเกี่ยวกับความรักในเอเฟซัสนะครับ มากกว่าหนึ่งในหกในจดหมายฝากของเขา เพราะเขาเห็นว่าเอเฟซัสเริ่มลืมความรักแรกของเขาไป นั่นจึงเป็นจุดประสงค์อีกอันหนึ่งที่อาจารย์เปาโล ต้องการจะเขียนจดหมายฉบับนี้ให้กับพวกเขาเพื่อหนุนใจให้รักพระเจ้าและรักพี่น้องด้วยกัน การเน้นอื่นๆ นอกเหนือจากคริสตจักรและความรักแล้วนะครับ พระธรรมเอเฟซัสเน้นเรื่องการกระทำของพระเจ้า การวางแผน การออกคำบัญชาต่างๆ การจัดเตรียมความรอด ความสำคัญของการเติบโตของคริสเตียนในความรู้ ความสำคัญของการดำเนินชีวิต ของผู้เชื่อแต่ละบุคคลอย่างเสมอต้นเสมอปลาย และ การเตรียมตัวในการสู้รบสงครามฝ่ายจิตวิญญาณด้วย เพราะเราจะเห็นว่าต้องสวมยุทธภัณฑ์ทั้งชุดใช่ไหม อยู่ในนี่แหละ และพระธรรมเอเฟซัสนะครับเป็นหนึ่งในจดหมายอันเป็นที่รักอย่างที่สุดของอาจารย์เปาโล เพราะว่าพระธรรมนี้สำคัญทั้งทางหลักคำสอนและในทางปฏิบัติอย่างเต็มที่ด้วย ประเภท แม้ว่า โดยทั่วไปแล้วนะครับ พระธรรมเอเฟซัสเป็นจดหมาย แต่มันก็ไม่ใช่จดหมาย ในรูปแบบอย่างเดียวกันกับจดหมายฝากฉบับอื่นๆของอาจารย์เปาโล ไม่มีหลักฐานใดในพระธรรมเอเฟซัส ที่อาจารย์เปาโลเขียนเพื่อ ตอบสนองต่อสถานการณ์เฉพาะเจาะจง เพราะจดหมายฝากต่างๆใช่ไหม เขาจะมีเป้าหมายเจาะจงว่าเขียนเพื่อคริสตจักรนี้เพราะปัญหาอะไร เวลาเราเขียนจดหมายค่ะเราจะมีเป้าหมายว่าเราเขียนเพราะอะไร โครินธ์เราเขียนเจาะจงเพราะอะไร เพราะว่ามีคนทำผิดในคริสตจักรแต่ท่านไม่แก้ไขเลย มันเลยเป็นจดหมายฝากที่เจาะจงให้ แต่เอเฟซัสไม่ไม่อย่างนั้น เพราะไม่ใช่จดหมายฝากตามโอกาส ที่มีเป้าหมายเจาะจงว่าจะเขียนจดหมายเพื่อใครทำอะไรนะครับแต่มันเหมือนกับพระธรรมโรมมากกว่า เพราะทั้งสองฉบับพูดถึงเรื่องที่เป็นสาธารณะเรื่องกว้างๆเหมือนการสนทนาส่วนตัว คล้ายๆเป็นจดหมายคำสอนมากกว่า พี่น้องเราจะสรุปนะครับว่า จดหมายฝากของอาจารย์เปาโลถึงคริสตจักรในเมืองเอเฟซัส เกี่ยวข้องอย่างแรกสุดกับพระประสงค์ ที่พระเจ้าจะรวบรวมทุกสิ่งที่จะทำที่อยู่ในสวรรค์และแผ่นดินโลกให้อยู่ในพระเยซูคริสต์ นอกจากนี้ยังขอร้องให้ประชากรของพระเจ้าดำเนินชีวิตที่ สำแดงถึงแผนการอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้า นั่นก็คือแผนการที่จะให้มนุษย์ทั้งหมดเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ผ่านคริสตจักร ในพระเยซูคริสต์ ในตอนต้นของหนังสือเอเฟซัสนะครับผู้เขียนบรรยายเรื่องเอกภาพ คือความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันที่พระบิดาได้เลือกสรรประชากรของพระองค์ โดยอภัยบาป ปลดปล่อยพวกเขาเป็นไทย จากบาปผ่านพระเยซูคริสต์ และรับประกันสัญญาอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าที่จะมีให้กับประชากรของพระองค์ ในตอนที่สองอาจารย์เปาโลขอร้องให้ผู้อ่านนั้นดำเนินชีวิตร่วมกันในแนวทางเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน และอาจารย์เปาโลเปรียบเทียบหลายอย่างเพื่อแสดงให้เห็นถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของประชากรของพระเจ้า ให้เป็นหนึ่งเดียวกันกับพระคริสต์ด้วย คือแสดงให้เห็นว่าคริสตจักรเป็นร่างกายพระคริสต์เป็นศีรษะ พระองค์เป็นศิลามุมเอก และเปรียบเทียบภรรยาที่มีพระคริสต์เป็นสามีนี่คือ จุดประสงค์ต่างๆที่อยู่ในนั้นนะครับ และจดหมายฉบับนี้มีสำนวนไพเราะสูงส่งเพราะผู้เขียนซาบซึ้ง ในพระคุณของพระเจ้า ผู้เขียนมีมุมมองคำนึงถึงความรักการเสียสละ การอภัยพระคุณและความบริสุทธิ์ของพระคริสต์ และนี่คือการแนะนำทั้งหมดในพระธรรมเอเฟซัสนั่นเองนะครับหวังว่า สัปดาห์ต่อไปเราจะ เข้าสู่เนื้อหาในพระธรรมเอเฟซัสแล้วนะครับ เราจะปิดด้วยคำอธิษฐานนะครับ สาธุการพระบิดาเจ้าพระองค์ครับขอบคุณพระองค์อีกครั้งหนึ่งสำหรับความรักของพระองค์ที่มอบให้กับเราในพระเยซูคริสต์ ขอบคุณพระองค์ที่ให้พระวจนะคำของพระองค์ให้กับเราเพื่อเราเข้าใจน้ำพระทัยของพระองค์ต่อไป และไม่ใช่เพื่ออะไรเพื่อเรามีดำเนินชีวิต ให้เกียรติพระองค์ เช้าวันนี้ขอบคุณพระองค์และอธิษฐานในนามของพระเยซูคริสต์ เอเมน